สวัสดีครับ ผมตัวแทนของกลุ่ม ที เค ยี่สิบสี่ สิบสี่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ Tracking and Control โดยชื่อโครงการนะครับ จะมุ่งมุ่งมุ่งเน้นไปที่การประหยัดและควบคุมประสิทธิภาพของการใช้งานพลังงานภายในสถานประกอบการ การควบคุมโดยอัตโนมัติ ปรับการใช้งานตามความจำเป็น ระบบ IoT สามารถควบคุมและเอ่อวัดค่าได้อย่าง เรียลไทม์เป้าหมายหลักของเรานะครับ คือการที่เราสามารถให้คำแนะนำกับสถานประกอบการว่าเขาจะสามารถตรวจสอบวัดค่าพลังงานภายในสถานประกอบการของเขาได้ยังไงนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ต้องอธิบายเพิ่มเติมครับ
ครับใน part ที่เป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะแบ่งโซนเป็น สอง โซนนะครับ โซนแรกก็จะเป็นตัว gateway นะครับ ของเราใช้ของ VBox แล้วก็ Elfin ครับ ที่จะใช้ในการสื่อสาร แล้วก็เป็นในด้านของเซนเซอร์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสอง สองอย่างครับ ก็จะเป็น Temp Sensor และ Power Meter นะครับ ที่จะวัดแรงดันวัดกระแสนะครับ ต่อมานะครับก็เรา ก็จะมี ไอ โอ แล้วก็ พี แอล ซี นะครับ ที่เอามาช่วยเรื่องของการ control ครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ครับ เนื่องจากตัว VBox นะครับตัว part ที่เราซื้อมามีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยครับ ที่ชื่อว่า VNet เราเลยสามารถใช้ VNet นะครับ เขียน SCADA Dashboard แล้วก็ดึง Data ได้เลยครับ ก็จะเป็น Modbus Poll ที่จะมาช่วยในเรื่องของการ Setup Control การสื่อสารครับ แล้วก็ IoT Service ที่จะมา Setup ตัว Gateway Elfin อันนี้คือเป็นผังการทำงานที่เราออกแบบไว้ครับ ก็จะแบ่งเป็นสอง section ครับ section แรกจะเป็นในส่วนของห้อง Stock Part ครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของ part เสีย part ไม่สามารถส่งลูกค้าได้ครับ เราก็จะนำตัว temp เนี่ยครับมาจับอุณหภูมิว่าอุณหภูมิในห้องมีเท่าไหร่ครับ แล้วก็ใช้ตัว ไอ โอ Modbus เป็นตัว Control Air ครับ ก็สื่อสารผ่านด้วย Elfin ครับ ที่จะเกาะกับตัว Wi-Fi Router ภายในบริษัทครับ แล้วก็จะมา แล้วก็อีก section หนึ่งนะครับ ก็จะมาเป็นส่วนของตัวด้านล่างครับ ที่เป็น Workroom ครับ เป็นตัว VBox แล้วก็ตัว พี แอล ซี ครับ ที่จะมานำมาเขียนฟังก์ชันการปิดเปิด auto ของ Air ครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็คือหน้า dashboard นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาครับ เพื่อให้ดูการใช้งานเบื้องต้นครับ หรือว่าท่านคณะกรรมการอยาก อยากเข้าไปดูตอนนี้ก็เดี๋ยว สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
ครับสำหรับการอัปเดตโปรเจกต์นะครับหลังจากที่ได้เวิร์กช็อปครั้งแรกไปนะครับ สิ่งที่เราทำในการทำครั้งแรกหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จนะครับคือการเอางบประมาณไปสั่งของจัดซื้ออุปกรณ์นะครับ ก็แล้วก็ทำการทดสอบประกอบอุปกรณ์ในเดือนมิถุนาครับแล้วก็ได้ทำการเริ่มเขียน Data ดึงข้อมูลจาก Temp Sensor ครับ แล้วก็ ในปัจจุบันที่เราจะทำกันก็คือการ ทำชิ้นงาน ใช้งานจริงเพื่อติดตั้งในเรื่องของปัญหาและการแก้ไขของปัญหานะครับ กับ ด้วยพวกผมได้ทำการได้ฝึกงานกันทั้งหมดสี่คนเลยครับเลยจะมีปัญหาในเรื่องระยะเวลาในการทำงานครับ คือการแก้ไขปัญหาคือโดยการพูดคุยกับบริษัทเพื่อหาเวลาในการทำโปรเจกต์มากขึ้นครับ ครับ แล้วก็ส่วนปัญหาที่สองครับคือ มีการขนส่งที่ล่าช้าครับ เราก็เลยจัดแผนสำรองโดยการ set up อุปกรณ์เพื่อใช้งานเขียน dashboard เพื่อนำข้อมูลไปก่อนครับ ครับ ในส่วนปัญหาที่สามนะครับ คือรองบประมาณ part ที่สองครับ เพื่อนำมาใช้สำรองเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมครับแล้วก็การแก้ปัญหาครับคือหาอุปกรณ์ที่เสียหายหรือ สามารถใช้งานได้เราก็จะนำมา support ที่เรา
นี้ก็จะเป็นรูปภาพ สถานที่จริงนะครับ ที่เราจะเข้าไปแก้ปัญหา ตัวด้านมุม ขวาสุดของมือผมนะครับ ก็จะเป็นตัวลูกยางนะครับ ที่ทางบริษัทเราทำ jig truck plate นะครับ ส่งบริษัทที่เป็น เอ่อทำ part เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะครับ ที่เขาต้องใช้ตัว robot เข้าไปควบคุม แล้วก็ดูดชิ้นงานขึ้นมาครับ คือตอนนี้ทางบริษัทแจ้งว่าลูกยางเนี่ยเกิดการเหลือง แล้วก็คุณภาพในการดูดเนี่ยมีการเสื่อม ลดลง ทำให้คุณภาพสินค้าเนี่ยส่ง ส่งส่งกับลูกค้าไม่ได้ครับ ครับ ตรงนี้ที่มีปัญหาก็จะเป็นในเรื่องของห้อง stock part ครับ ที่เราได้รับแจ้งมาครับแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ติดอยู่ในห้องอยู่แล้ว ปกติคือเขาใช้อยู่แล้วครับ แต่ว่า เขาถ้าไม่มีคนอยู่ในห้อง stock part เงี้ยครับ ก็จะไม่มีคนไปปิดเปิดแอร์ไม่มีคนไปดูแลในตรงนี้ครับ part ก็เลยมีส่วนได้เสีย ส่วนส่วนส่วนเสียครับ <laughs> กับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นด้านล่างครับที่ เราใช้ปั๊มลมใช้เครื่อง milling ครับ เวลาเราขึ้นงาน truck plate นะครับ หรือว่า test ตัว robot เองที่เรานำมา service นำมาซ่อมนะครับ ก็จะเป็นการวัดค่าพลังงานโดยที่ เราจะให้เขามอนิเตอร์ดูได้ครับ สถานะการทำงานว่าทำงานอยู่ไหมในเมื่อ ที่ทีมงานช่างหรือพี่บริหารก็ดี ตอนที่เขาไม่อยู่ออฟฟิศนะครับ ที่เขาอยากเข้ามาดู อันนี้ก็จะเป็นการ assembly เบื้องต้นครับ ที่เรา ประกอบพวกอุปกรณ์ลงกล่องนะครับ แล้วก็เขียนตัว เอ่อดึง Data ข้อมูลออกมาใช้อะไรเงี้ยครับใส่เข้าไปในตัว VNet ครับ แต่ว่าหน้า dashboard คือจริงๆผมต้องพูดคุยกับตัวผู้ใช้งานเองว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
กรรมกรรมการมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างครับ
อ่าย้อนกลับไปหน้าตรง Stock Room ได้ไหม Stock Room กับ Work Room หน้าไดแกรมหน้าไดแกรมก็สองจุดนี้อยู่ไกลกันไหม
เป็นชั้นบนกับชั้นล่างครับสต็อกห้อง
อ๋อ
stock part จะอยู่ด้านบนครับ
อ๋ออยู่แล้ว Work อยู่ข้างล่างที่เห็นในแผ่นก็คือตัว VNet กับตัว VBox นี่คือตัวเดียวกันคือใน VBox มี VNet ที่ใช้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่พี่ตรงนี้คือจะวัดแค่กระแสเหรอ
เป็น
จากตัวมอเตอร์นะครับผมเอาค่าอะไรส่งไปโชว์บน dashboard
เอ่อตัวตัว temp ไอตัว power meter เนี่ยครับเขาจะสามารถวัดอ่า voltage แล้วก็ current ครับแต่ว่าค่าที่เราจะแสดงผลใน dashboard จริงๆก็อ่าอยากจะทำเป็นตัวโชว์ voltage current แล้วก็เป็น unit ไฟฟ้าครับเพื่อที่จะให้อ่าทางผู้บริหารบริษัทอย่างเงี้ยครับเขาคำนวณค่าไฟต่อเดือนได้ว่าเดือนนี้เขาใช้ไปเท่าไหร่วันนี้เขาต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับให้เขาประมาณการได้เบื้องต้น
แล้ว power meter เขามีอยู่แล้วไหมหรือว่าเราซื้อไปเพิ่มให้เขา
ตัวมิเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อาใช่ๆ
ไม่มีครับคืออุปกรณ์เราก็ต้องจัดหาใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ไม่มี อ๋อแล้วมาซื้อมิเตอร์ไปด้วยแต่จริงๆสิ่งที่เขาอยากเห็นเลยก็คืออ่าสถานะการทำงานของมอเตอร์ด้วยใช่ไหมแต่ว่าพวกค่าไฟอะไรเราเพิ่มให้เขาไป
ประเด็นของพี่มีว่าพี่ได้ยินน้อง present ว่าระบบของน้องช่วยให้ประหยัด และควบคุมประสิทธิภาพของระบบหน้างานก็คือมอเตอร์หรือว่าแอร์ได้ ในส่วนเนี้ยอ่ามันทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะเพราะว่าน้องแสดงผล voltage กับ current ให้ดู แต่ว่ายังไม่มีส่วนที่ว่า ตรวจสอบหรือว่าอะไรที่มันทำให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ตรงนี้ได้คิดไว้แล้วหรือยังอะครับ
คือผมคิดไว้แล้วว่าถ้าอุปกรณ์เรามาครบอย่างเงี้ยครับทั้งตัว power meter ด้วยแล้วก็ตัวที่เป็น temp ด้วยคือเราจะลองติดตั้งใช้งานจริงก่อนครับแล้วก็เอ่อเช็คผลเบื้องต้นว่าคือพอเราติดเข้าไปได้แล้วเนี่ยอย่างห้อง stock part เนี่ยครับที่ว่า part เสียหายใช้แล้ว part มีความเสียหายน้อยลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอด้านล่างเงี้ยครับจากที่ผมทำงานมาก็จะเป็นส่วนที่พี่ๆทีมช่างครับใช้บางทีเปิดเครื่อง milling ทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับ on เครื่องทิ้งไว้ on power ทิ้งไว้ก็มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานอย่างเงี้ยครับ
เพิ่มเติมให้เลยเนาะในส่วนของ power meter มันไม่ได้มีแค่ voltage กับกระแสหรอก มันมี power ด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถดึงข้อมูลการใช้พลังงานจากตัว power meter ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ฝาก
สงสัยว่าเหมือนตรงที่หน้า target บอกว่า part มีความเสียหายทำให้ส่งงานไม่ได้ เหมือนบอกว่าเป็นเพราะ
ทางทางที่ตอนที่ผมไปเข้าไปคุยพี่เขาบอกว่าอ่าเนื่องจากอุณหภูมิมีความร้อนสูงภายในห้อง
อืมก็บอกว่า part มันเสียหายเพราะอุณหภูมิมันสูงใช่ไหมคะ เป็นเพราะอุณหภูมิส่งผลกับ part แต่ว่า dashboard เรามีแค่ voltage กับ current
เอออีกหน้าหนึ่งมีโชว์ temp กับ humidity อยู่
อ๋อ เอ๊ะ มันคนละหน้ากันเหรอ
ใช่ครับ เราทำไว้สองหน้า
เจอแล้วพี่ก็สงสัยว่าทำไมอุณหภูมิส่งผลแต่ถึงไม่ได้พูดถึงอุณหภูมิที่ส่งเลย
ครับ
แล้วอันนี้ใครจะเป็นคนสั่งเปิดได้เหรอคะ
ตัวที่เราจะอ่า config ตัวเนี้ยครับอ่าระบบทั้งหมดจะเป็น local network ครับก็คือคนภายในบริษัทเท่านั้นครับใช่ต้องเป็นเราเตอร์ของบริษัทอะตัวที่เราจะใช้ config
สมมุติว่าบอกว่าต้องต่อเข้า local network ในบริษัทก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะไป control ได้ แล้วใครที่จะสามารถ control ระบบนี้ได้บ้าง หรือว่าทุกคนที่อยู่ในบริษัทที่ต่อ local ก็สามารถ control ได้หมด
อ่าคนที่เชื่อมกับตัว คนที่เชื่อมกับตัว ไอ พี Wi-Fi ของบริษัทอะ
ถ้าทุกคนในบริษัทต่อเน็ตเดียวกันทั้งหมด สมมติว่าน้องสี่คนต่อเน็ตเดียวกันทั้งหมดเลย น้องไปสั่งเปิดเพื่อนอีกคนสั่ง แล้วอีกคนก็สั่งเปิดอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยเหรอ คนนึงเปิดคนนึงปิดได้หมดเลยเหรอคะ
อืม
มันมันควรไหมเอาก่อนเอาใหม่ก่อนมันควรไหม มันควรที่จะเป็นทุกคนที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม หรือว่าควรจะต้องมีใครที่สามารถสั่ง control อันนี้ได้แค่เฉพาะเจาะจง user
อ๋อในในตัว VNet นะครับ ตอนที่เราแชร์ตัวหน้า dashboard ไปครับ มันจะสามารถเลือกได้ว่าให้ดูอย่างเดียวหรือว่าให้ดูด้วยแล้วก็ control ด้วยได้ เดี๋ยวถ้าอันนี้ผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน
โอเค
โอเค
ถึงว่าเขาตั้งใจจะจะให้ control ตอนที่ไม่มีคนอยู่ที่บริษัทด้วยป่ะนะใช่ปะหมายถึงที่บริษัทมีคนอยู่ตลอดป่ะนะครับ
แล้วแต่บางครั้งครับ เพราะบางทีทุกคนพี่บางคนก็ออกทุกคนก็ออกไปหน้างานอย่างเงี้ย
แต่ห้องสต็อกมันต้องมีการคุมไอตัว เอ ซี นี้ตลอดเวลาใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วตอนไม่มีใครอยู่เชื่อมต่อกับเครือข่ายของบริษัทแลนบริษัทแล้วมันใครเป็นคนคุมอ่ะ ก็จริงๆ <coughs> มีคนอยู่บริษัทเขาก็เดินขึ้นไปปิดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่าปัญหาก็คือตอนไม่มีคนอยู่ใช่ปะตอนที่ไม่มีคนมอนิเตอร์
ก็จะให้พี่ที่เขาดูแลห้อง นะครับ เข้าไป control ได้
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
<laughs> ไม่ครับก็
เอ่อ
เออ
control ได้ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องอยู่ local host หรืออยู่ข้างนอก แต่มันควรมี permission ของ user คนนั้นๆว่า user คนนี้คือ
ครับ
engineer พี่ที่เป็นเจ้าของห้อง คนคนนี้ควรจะ access ได้ทุกอย่าง คนคนนี้เป็นแค่คนสต็อกของเขาควรจะเป็นแค่ viewer คือดูได้อย่างเดียวนึกภาพตามทันปะ
ทำได้ครับ
เออที่ที่พยายามจะสื่อสารกันคือระบบตัวนี้ อยากจะให้ add ระบบตัวนี้เข้าไปครับ อืมซึ่งไม่แน่ใจวิเนตทำได้ปะ
น่าจะทำได้
อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ <coughs> อ่ะของของคุณตอนเล่าใช่ไหมเดี๋ยวผมอาจจะรวบรัดนิดนึงเนาะตอนที่บอกว่าลูกยางเหลืองอะไรอ่ะจริงๆคุณน่าจะเอาไปอยู่ช่วงแรกเนาะให้มันเห็นให้ทุกคนรู้ก่อนว่ามันคือปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมที่บริษัทเขาประสบอยู่แล้วก็คุณจะได้พูดถึงเรื่องแนวทางหรือว่า solution ของคุณอ่ะมันจะได้ร้อยเรียงกันมาอันนี้อยู่ดีคุณมาเล่าตอนกลางที่คุณเล่าวิธีการทำงานอะไรของคุณไปแล้วแล้วคุณค่อยย้อนกลับมาปัญหามันก็จะแบบขัดนิดนึงในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่ผมงงๆคือ dashboard คุณบอกว่าเดี๋ยว dashboard ตัวนี้จะไปคุยกับผู้ใช้งานก่อนแปลว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คุยเหรอว่ายังไง
ยังครับ คือตอนนั้นมีเวลาเขียนหน้า dashboard ก็เลยทำตัวนี้อย่างเดียวเลย
โอเคแต่คุณเข้าใจใช่ไหมว่าการการคุยกับ user เป็นเรื่องสำคัญว่าเขาต้องการอะไรแล้วมันมันจะช่วยเขาได้ยังไง <coughs> แล้วก็ลิงก์ไปกับเรื่องที่สามก็คือว่าตอนนี้คุณยังไม่มีไทม์ไลน์ในเรื่องของการดำเนินงานต่อถูกไหมผมยังไม่ไม่เห็นตัวแผนงานที่คุณจะไปทำอะไรต่อครับ
เป็นตัวหน้าไทม์ไลน์ตัวนี้ครับ ที่โยงไว้เป็นด้านสุดท้ายเลยครับ
อืมมันเป็นแผนการดำเนินงานที่ดีไหม
ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อกี้มีคอมเมนต์ในเรื่องที่คุณอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มแล้วก็ไปทำเพิ่มหลายส่วนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวังหน่อยในการกลับไปทำบริหารเวลาจัดการทั้งเวลาและทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันให้มันทันแล้วก็ตอบโจทย์หรือว่าแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีแผนการดำเนินงานที่มันรัดกุมแล้วก็เห็นภาพชัดกว่านี้หน่อยเนาะ <coughs> ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายหลังจากคุณทำเสร็จผมก็หวังว่าคุณจะมีภาพแบบเหมือน before after ให้ดูว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วมันสามารถประหยัดหรือลดเวลาหรือลดทรัพยากรหรือว่าลดความสูญเสียของไอ้ตัว part ของบริษัทเขาได้มากน้อยยังไงบ้างครับ